สวัสดีครับพี่น้องนะครับที่รักนกเขาทุกท่านนะครับก็ มาในคลิปที่สองนะครับหลังจาก เซอร์ไพรส์ไปแล้วนะครับก็พามา กินข้าวอีกนะครับอ่าเห็นบ่นว่าเหนื่อยว่างั้นหิวข้าวนะครับก็เลยพามา ร้านไก่ย่างนะครับส้มตำนะครับเจ้าของร้านครับผมสวัสดีครับเจ้าของร้านสวัสดีครับผมแม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ยเนาะครับแม่ปุ๋ย อยู่เขาสวนกวางนะครับมาแวะได้นะครับผมนี่นะครับ ครับนะเอานู่นครับโอ้ ดูครับผมเอ้ยนั่งรอเลยเอารู้จักรู้จักร้านเขาไหมเลยรู้จักเจ้าของร้านไหมเลยนี่
นั่งรอเลยครับ รู้จักครับเจ้าของร้าน
เขาให้นั่งอยู่เลยนี่นั่งไหมเขาให้นั่งไหม
ให้นั่งเขาให้นั่งโต๊ะก็ไว้ให้นั่งนะครับ
เออโอ้นึกว่านึกว่าเขาไม่ให้นั่ง
ไม่นั่งก็ถือกลับบ้าน
อ่า <laughs> สั่งอะไรวันนี้เอา กินอะไรวันนี้
ลาบขมต้มแซ่บนะครับ
อ่ะลาบขมไหนมีฟันไหมล่ะ
ไม่มีก็
ฟันกินได้ไหม
ไหล ไหลลงเลย
<laughs> อ่าร้านนี้ร้านขาประจำใช่ไหมนี่
ว่า ครับประจำ ไม่มีตังก็เซ็นได้ครับ
เออ
อืม
วันนี้ก็ไม่มีตังค์นะวันนี้
มีก็เซ็น
<laughs> เออ โอเคเนาะร้านนี้เนาะถือว่า
อืม
เป็นไงรสชาติพ่อบัตร
รสชาติ ก็อร่อยดี
อ่า
อืม
เอานะครับนี่เจ้าของร้านนะครับ
ถ้าใครไม่ว่าถ้าใครไม่ว่าอร่อยก็ไปโรงพยาบาล
ฮะ
ถ้าใครไม่ว่าอร่อยก็ไปโรงพยาบาล
เออไปทำไมโรงพยาบาล
ให้หมอดู
<laughs> ไปดูอาการ
หมอดูอาการ
<laughs> พอจะใส่ผงชูรสเนาะ
อืม
อร่อยหมด
อร่อยหมด
นะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมวันนี้ อ่าคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่แต่ว่า
คลิปอร่อย
อ่าเป็นกินแล้วกันนะครับผม
กินคลิปกิน
อ่าครับอ้าวยังไงเดี๋ยวอ่ะ
นานๆเจอกัน นานๆต่อนกมา
ได้มาพักผ่อนเนาะพ่อวันเนาะ
ได้มาพักผ่อน
เรามีแต่ส่วนมากไปกินข้าวอยู่ป่า
กินอยู่ป่า
อ่านั่งตามพื้นตามอะไร วันนี้โอ้ทำไมโก้ได้นั่งโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาปีหน้าลงสมัครนายกซะปีหน้า
ไม่ได้กิน น่าว่าอย่างนั้นแหละ
<laughs>
สมาคมหัวหน้าฝ่าย
เออ
สมาคมต่อนก ตั้งสมาคมเลย
อ๋อตั้งเป็นให้พ่อบัตรอีกห้องหนึ่งเลยใช่ไหม
รัฐสมาคม
เป็นสมาคมนกเขาใหญ่
สมาคมนกเขาใหญ่
เขาสวนกวาง
เขาต้นกวาง
ให้พ่อบัตรเป็นผอ.กอง
อืม แข่ง
<laughs> ผอ.กองนกเขา
ต้องแข่งวันอาทิตย์วันเสาร์
โอ้จัดแข่งอีกต่างหาก
แข่ง
โอ้
แข่งที่ แข่งที่นาเลย
เงินเดือนเอาไหมเนี่ยเงินเดือนนี่เขาให้ตั้งไปแล้วนี่ไปเป็นแล้วนี่
เงินเดือนเงิน เงินเดือนไม่เอาขอเด็กเป็นค่าน้ำมัน
เงินเดือนเดียวขอให้ ขอให้ค่าน้ำมันอย่างเดียว
ขอค่าน้ำมัน
<laughs> เออขอค่าน้ำมันไปต่อนก
ต่อต่อนก
เออเงินเดือนไม่ต้องเอา
เงินเดือนไม่เอา
เออ
วันไหน
แล้วมันจะไปพัฒนาบ้านเมืองยังไงเนี่ยมัน
ก็ก็พัฒนาป่าไม้แล้วก็
<laughs>
ต่อนก
เออ
อย่างนี้แหละ
เออ
อืมต้องเอาบำรุงนก
เออ
นก <laughs> ต้องไปหา
เออ เอาก็ว่าไปเนาะเออ
ดูป่า ดูไปตามป่า
โอ้ย
ไป แต่ถ้าศึกษาเรื่องนกเขาใหญ่
อ่า อ่า
มันจะอยู่บ่อไหนดีบ่อไหนไม่ดี
เออ
เออ
เออก็ว่าไปแล้วครับผมความสุขเนาะเออขอแต่ว่าอย่าไปผิดไปพานใคร
พอแต่จะไปพานใครก็พอแล้ว
อ่า เอาสนุกสนานเออ
ผิดกับเมีย ผิดกับเมียก็พอแล้วอย่าผิดคนอื่น
<laughs> ผิดกับเมียก็พอแล้วนะครับ เอาโอเคครับ
อย่าผิดคนอื่น
เอาเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว
ผิดกับเมียคุยกันแป๊บเดียวก็รู้เรื่องแล้วแล้วผิดคนอื่นแล้วก็ระวังตัวใครตัวมัน
<laughs> เอาเอาเอาโอเค เดี๋ยวรอชมนะว่าเนาะว่าจะมีอาหารอะไรบ้างวันนี้เนาะครับผมครับผม
ครับครับ
โอ้ครับผม ดูเด็กเสิร์ฟนะครับได้เราได้เด็กเสิร์ฟใหม่หนึ่งคนนะครับ ทำไมมือมันปุ้มปุ้มมันไม่เรียวเลยมือทำไมไม่สวยงามเลยมือ
เล่นมือสาว
<laughs> ฮะ โอ้ ไหวไหมนี่ครับดูกับข้าวนะครับผม อ่าโอเคไหมวันนี้
โอเคโอเคโอเค
อ่า
ข้าวข้าวเที่ยงยังไม่กินเลยวันนี้กินมาม่าห่อเดียว
เออ เอากินมาม่าเหรอโอ้กระดกอะไรนะน้ำอ่าโออิชิใช่ไหม น้ำหวานเนาะ
หวาน
<laughs>
จะติดคอเลย
เอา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  ลุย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 เรา นะครับวันนี้ก็ ก็เหมือนเดิมครับผมพ่อบัตรก็ขอบคุณ เอฟ ซี
ครับ
เหมือนเดิมครับผม นี่แหละก็
อ่าอร่อยครับอร่อย
อ่าเอาเรียก เอฟ ซี หน่อยพ่อบัตรมา
เชิญครับเชิญไปกินข้าวด้วยกันครับข้าวเย็น
อ่า อ่า เอาเย็นนะครับวันนี้ก็นี่นะครับกิน
โอ้ยข้าวร้อนข้าวร้อน
<laughs> แม่ค้าบอกว่าข้าวร้อนอยู่อย่างนั้นนะครับ <laughs> เออเอา อืม
อร่อยครับอร่อยอร่อย
อืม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  เออ
อืม
ครับ อันนี้เป็นของหวาน
อันนี้ไม่เอา
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยสักหน่อย
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ เอาไหมสักหน่อยเลยโจโจแฟนคลับสักหน่อยสักลูกนึง
โอ้ย
ไหวไหมโอ้
อืม
<laughs> อย่าร้องไห้นะเออ
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
<laughs> ครับผม
เปรี้ยว อร่อยอยู่พริกเว้ย
<laughs> อันนี้เพื่อ เอฟ ซี ใช่ไหมนี่เออเอาเอาโอเคนะครับผมอย่าร้องไห้กันแล้วกันนะครับเอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ยอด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 
ครับยังไงเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม โอ้ยพ่อบัตร มันอะไรนี่แป๊บเดียวหมดแล้วนี่ ฮะ
หมดแล้วมันหมดแล้วมันอิ่มแล้ว
<laughs> โอ้ เออกินอะไรเนาะ น้ำจัน
น้ำ น้ำจันทร์
อ่า ทำไมหน้าแดงๆเฮ้ย
โอ้ย อ่าขอโทษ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 
ได้เกียดเลยเลยเฮ้ย
เอาออกแม่งก่อน
<laughs>
ว่าจะเอาเอาออก
อ่า โอ้ นะครับนะหมดไปดีเรียบร้อยนะครับผม
อายเด้ อายคนจะนอกบัตร
แป๊บเดียวครับผมเป็นไงเมื่อกี้กินพริกไปเม็ดหนึ่งพ่อบัตร
อร่อยอร่อย
<laughs> หวานไหมหวานไหม
หวานหวานอร่อย
ฮะ
หวาน
หวานใช่ไหม
หวานหวาน้
โอ อ่าผมเห็นผมยังกลัวเลยดูครับเม็ดพริก อ่าผมเอาไปปลูกได้เลยนี่ ได้อีกสวนหนึ่ง
พอแล้ว
<laughs> เอ้ยวันนี้อิ่มหรือยังนี่
อร่อยอร่อยอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วนอนได้แล้ว
อ่า เพราะว่า นอนหลับแล้ววันนี้
นอนหลับแล้ว
เป็นไงพรุ่งนี้ออกอีกไหมเนี่ย
พรุ่งนี้ก็ออกไปทำงานก่อน
ฮะ
ทำงานก่อน
ทำงานก่อน อ่า
หาเงิน ก่อนค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันเป็นต่อนก สรุปจะลงอยู่ใช่ไหมนายกนี่
ลงลงนายกนกเขา
<laughs> นายกนกเขาเออ เมื่อเช้าไปไหนนะเมื่อเช้าเห็นว่ามีคดีเด็ดอะไรเมื่อเช้านี่
คดีเด็ดเยอะเมื่อเช้าเนี่ย
<laughs> เป็นยังไง
ตำรวจตาม
ตำรวจตาม <laughs> เป็นยังไงไปทำยังไงถึงตำรวจตาม
ไปต่อนกที่สาสวนสาธารณะ
เออ
ตำรวจวิ่งตาม
ตำรวจวิ่งตาม
นึกว่าอะไรไม่รู้ก็ตามไปก็ไม่ลงจากรถ
เออ
เออ
พอเห็นหน้าพ่อบัตรแล้วเป็นไง
เห็นหน้าเขาก็
ถอยรถกลับ
ถอยรถกลับ
โอ้ไม่น่าจับหรอกอย่างนี้เนาะ
เขาไม่
งุนอย่างนี้เขาไม่เอาหรอก
เขาไม่เอาหรอกคนอย่างเงี้ยก็ต่อนก
ไปเปลืองข้าวเขาเฉยๆ <laughs> อ่ะ
เขากลัวไป เขากลัว
เออ
เดี๋ยวนั้นมันคนส่งของเยอะ
โอ้คนส่งของเยอะเนาะมันเป็นตลาดส่งของเนาะ
เออ มันตลาด ตลาดมืดแถวนั้นน่ะ
เออแต่ว่าเราไม่รู้เรื่องเนาะ
เราไม่รู้เรื่องเราก็มืดเหมือนกัน
เออ เราก็มืดไปเหมือนกันแต่ว่าเราไปต่อนกไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันกับเขา
เออ เออเขาก็เลยไปจับของหนีภาษี
เดี๋ยวนี้ไปสีตลาดมืดแถวนั้นน่ะ
<laughs> อ่าเออก็เกือบแล้วด้วยนี่ใช่ไหม
โอ้ยเกือบก็ให้เอาทุกอย่างเลยละจับไปก็จับไปเลย ให้เขาขึ้นเอานกลงก่อน
<laughs> อ่าแล้วก็ให้เอานกไปไว้ที่กรงก่อน
ลงก่อน
เออทีนี้จะยังไงก็แล้วแต่ทีนี้ เออ
ต้องคุยกัน อืม ต้องไปคุยกัน
เออ โอ้ครับผมวันนี้อร่อยนะครับวันนี้ลาบ ได้บรรยากาศด้วยน้องพอบัตรเนาะ
บรรยากาศวันนี้
อ่า
ฝนก็ตก
อ่า
ปล่อย
ได้บรรยากาศวันนี้โอ้นะครับนี่ นะครับทำลายหลักฐานนะครับผม ยังไงก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี เหมือนเดิม
ครับ
ครับที่ อ่าแนวขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้ยต้องขอบคุณบ่อยๆ เอฟ ซี นะ
ขอบคุณครับอืม
อ่า วันนี้ก็ได้ทั้งข้าว
วันนี้ทั้งเช้าไปทั้งกับข้าว
ได้ทั้งกับข้าวเย็นอีก
เย็นอีก
นะครับที่ มอบให้มา
ที่มอบให้มา
ครับผมถ้าไม่มีอ่า
เอฟซีก็พี่น้องก็ก็อย่างว่ากินกับ
พี่น้องเอฟซีนี่นะครับ เออ กินข้าวกับอะไรกับ
กับ อืมหลายอย่าง
กับกับเกลือ
เกลือบ้าง
<laughs> ข้าวข้าวโรยเกลือ
มาม่าห่อมา มาม่าห่อนึง
มาม่าห่อหนึ่ง
อืม
นะครับนี่แหละครับผลของพี่น้องของเรานะครับก็ถือว่า ส่งถึงพ่อบัตรด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมกับอาหารเย็นวันนี้
ครับอร่อยครับอร่อย
อ่า อ่าแล้วทีนี้
ถ้าถ้าใครมาแวะที่เขาสวนกวางมาอย่าลืมนะครับแม่ปุ๋ยนะครับร้าน
อ่ะ เออฝากร้านด้วย
กับข้าว อืม
นะครับเป็นร้านที่สนิทกับพ่อบัตรนะครับอาจจะมา
อร่อย อืมอยู่หน้าอำเภอหน้าอำเภอเลยครับ
อยู่หน้าอำเภอเขาสวนกวาง
ตรงข้ามตรงข้าม
อ่าตรงข้ามเนาะ
ครับ
อ่าร้านแม่ปุ๋ยนะครับอ่าเป็น
อืม
อ่ารู้จักกันมานานแล้วนะครับเดี๋ยวกลับไปนี่จะไปทำคอนมาเนี่ยได้ไหมนี่
กลับไปครับทำความเนี่ยอยู่เพราะว่าคอนมันไม่เข้าตัวนึง
<laughs> อ่า
มันมันนั่งดูกันอยู่
เอาเดี๋ยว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 ทำอะไรนะ
ไม่จัด ไม่จัดให้ไม่จัดให้ไม่จัดให้
อ่ะเดี๋ยวทำอะไรเอาดื่มเลยอ่ากินน้ำเอาดื่มน้ำก่อนครับผมโอ้
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ อืม
เอาทำไมน้ำ น้ำทำไมไม่เหลืองงั้น
โอ้ย
อ่า
ชาชา
<laughs> จ้าเออ
กินน้ำชา
เออ โอ้เป็นไงพริกเอาถามความรู้สึกเมื่อกี้พริก
ก็เผ็ดนิดหน่อย
เปลี่ยนนิดหน่อยเนาะแต่ทำไมหน้าแดงเลยเนี่ย
จะทน จะทนเอา
<laughs> เพื่ออะไรเพื่อ เอฟซีครับ
เพื่อเอฟ ซี อืม
เอาอีกสักเม็ดไหม
ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
<laughs>
ขอขอขอไม่เอาไม่เอาจะไม่ปลูก
ขอขอ
จะไม่ปลูกแล้วครับ
เดี๋ยวเอ่อ เอฟ ซี บอกว่าถ้ากินวันนี้จะให้เศร้าอีกสี่อัน
โอ้ไม่เอาครับไม่เอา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 
<laughs>
สี่ก็ไม่เอาห้าก็ไม่เอา
เอาไม่รอสักหน่อยเอาครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอีกสองอัน
ไม่เอาแล้วครับพอแล้ว
<laughs> เอา ก็เอาไว้นะครับประมาณนี้ครับก็เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมนะครับผม กดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ อ่าสำหรับทีมงานนะครับแล้วก็ท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะรับทราบข้อมูลก่อนใครเลย
ตาพัวตาพัวได้เจอกัน
ฮะ
จ้าพัว
ตาบัว
ได้เจอกัน
เจอกันแน่ใช่ไหม
เจอกันแน่
เออเดี๋ยวผมผมลืมไปมีคนหนึ่งทักบอกว่าพ่อบัตรนี่เหมือนปลาเกียว
อืม
<laughs> นักมวย
ได้ยินได้ยินคนคนพูดหลายคนอยู่
ได้ได้ยินอยู่เนาะ
ได้ยินอยู่
เออ
อืม
แล้วสรุปเหมือนไหมนี่
ก็ไม่รู้
ไม่รู้เนาะ
อืม
เออเดี๋ยวมีคนบอกว่าชื่อปลาเกียวเอ้าจบคลิปแล้วนะครับผมก็เช่นกันครับอย่าลืมนะครับผมสำหรับผมกับพ่อบัตรวันนี้ครับผมสวัสดีครับ
ดู ครับ สวัสดีครับแต่คนที่รู้ว่าเหมือนปลาเจียวต้องคนรู้จัก อืม
<laughs> อ้าว
ต้องมีคนรู้จักแล้วคนนี้อ่ะ
เออ
รู้จัก
<laughs> ทำไมโอ้ยมันจะได้จบไหมนี่ทำไมพูดบ่อยเหลือเกินนี่เป็นไร
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินได้ยินเนาะโอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องคนรู้จักคนรู้จัก อืม